ฮัลโหลพี่เอก
อ่า <laughs> โดนป้ายยามาอีกคนนึง
ป้ายยาอะไรอ่ะ
ป้ายยาให้เขามาเล่น
เล่นอะไรอ่ะเนี่ยเกมอะไรเนี่ย
แมปพี่ฝนไงเขาส่งมาให้ทางช่องแชทดูป้ายดูป้ายซะก่อน
โอ้เท่หล่อเท่กันทั้งคู่
อืมนั่นแหละอยู่ดีๆก็นั่งทำ
นี่กินไอติมด้วยอ่ะ
ใช่พี่เอกกินจนปวดฟันไปหมดแล้วอ่ะ
ไอติมเนี่ยมาจากไหนเนี่ยอยู่ดีก็ได้มา
พี่ฝนขอใส่ไหมตั้งแต่แรกเลยกลัวไม่ได้กิน
กลัวไม่ได้กิน
ใช่แล้ว
อ่างั้นเราไปสำรวจแมปกันดีไหมอ่ะ
ก็ลองไปดูนะ
แล้วมีรถได้ขับปะเนี่ย
รถเหรอมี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 แต่ไม่ได้อยู่ตรงนี้
แล้วอยู่ตรงไหนอ่ะ
อยู่ข้างหลังนู่นแน่
อ่าเดี๋ยวมาสำรวจแมปกันก่อนตรงนี้อะไรเนี่ยพี่เอก
อืม ตรงไหนอ่ะ
เฮ้ย คุ้นคุ้นน่ะคนเนี้ย
อ๋อ ร้านขายเคบับไก่ย่างเนี่ยเหรอ
ใช่
<laughs> น่าคุ้นมากเลยเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในหน่อย
เฮ้ย พี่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 อะไรนะพี่ฟ้า
ใช่พี่ขวา
พี่ฟ้าโอ้ย ไม่ได้เจอกันตั้งนาน
<laughs> เอออันนี้เป็นโมเดลนะไม่ไม่ใช่ตัวพี่ฟ้าจริงๆเป็นพี่ฟ้าที่แบบเอามาขายของให้อ่ะ
อ้าว อะไรเนี่ย
ทำไมอ่ะ
โอ้นึกว่าเป็นพี่ฟ้าคิดถึง
นี่นี่นี่มังนี่มังนี่เอาไปไหนแล้วอ่ะ
ตรงเนี้ยเราสวยอ่ะ
นี่ เห็นเปล่า
โอ้หล่อเท่สวยด้วย
เออเหมือนเป๊ะ
เป๊ะ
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 เป๊ะเลย
เอมมี่สวยกว่า
เออ <laughs> นี่นี่นี่ดูทางนี้ดิ
ไหนอ่ะแป๊บนึง
มันมีเครื่องเล่นเยอะแยะมากมายนะ
โอ้ยเดี๋ยวกำลังชมหน้าตัวเองอยู่
มานี่มานี่อยู่ตรงนี้ทางนี้
โอ้ยไหน
นี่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 ร้านขายมะนาวเนี่ย
เฮ้ยพี่เกต
<laughs> ใช่ไหมล่ะ
โอ้ยพี่เกตโมเดลอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย
ใช่แล้ว สุดยอดไปเลยเนี่ยเอาพี่เกตมาขายมะนาว
มะนาวอร่อยไหมเนี่ยขอสักแก้วนึงได้ไหมพี่เกต
ดูหน้าดูหน้ามะนาวข้างหลังก่อนเป็นไง
โอ้
โอลา
เอาพี่เอกไปไหนอ่ะ
<laughs> นี่ก็เดี๋ยวพี่เอกไปแล้วพี่เอกเบื่อ
โอเคบ๊ายบาย เอาล่ะตอนนี้พี่เอกก็ไปแล้วเนอะงั้นเรามาเล่นเครื่องเล่นอันอื่นกันดีกว่านอกจากร้านขายมะนาวของพี่เกตกับพี่ฟ้าแล้วนี่เครื่องเล่นอะไรเนี่ยมันเหมือนแบบหมุนๆอะไรสักอย่างมีเพื่อนมานั่งด้วยอ่ะโอ้น่าจะเป็นเพื่อนๆเราทั้งนั้นเลยนะเนี่ยดูสิโอ้ยแล้วก็มีเครื่องเล่นหลากหลายมีโดมตรงนู้นด้วยอ่ะเอ้าเพื่อนโดดลงไปทำไมอ่ะ เพื่อนเป็นไรเปล่าหรือว่าตกน่าจะตกนะนั่นน่ะเพื่อนเพื่อนเป็นไรเปล่าแต่ว่าเอมี่ว่ามันยังไม่เร็วพออ่ะตรงนี้อะไรเนี่ยมันคือที่ปรับใช่ไหมปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปรับขนาดเฮ้ยไม่ใช่ดิปรับนี้ได้ไหมอุ้ยมีไฟมีไฟมีไฟอุ้ยน่าเล่นน่าเล่นน่าเล่นเฮ้ยเพื่อนบอกว่าอะไรเนี่ยเจ็บตกอ่ะตกอ่ะอย่างเงี้ยเหรอเขาเจ็บเหรออ๋อตกเครื่องเล่นน้อยเพื่อนโอ้ทำไมเพื่อนไม่นั่งดีๆอ่ะอ่ะงั้นเอมมี่ว่าเดี๋ยวเอมมี่ขอไปสำรวจตรงอื่นก่อนได้ไหมเนี่ยเพื่อนบอกว่าเจ็บเจ็บอ๋อ เขาตกตกจากเครื่องเล่นใช่ไหมโอเคเดี๋ยวเอมมี่ขอมาเครื่องเล่นที่ใกล้ที่สุดเลยก็แล้วกันนะจากจากถัดมาจากร้านมะนาวของพี่เกตนะนี่ขึ้น ขึ้นเอาเอาทำไมอ่ะทำไมเครื่องเล่นไม่ทำงานเหรอเนี่ยหรือว่าจะต้องนั่งให้เต็มอ่ะ อะไรอะ ฮะ เพื่อนเอาตรงนั้นเป็นที่ควบคุมใช่ไหมอืมเอ้ยเอ้ยบันไดเอ้ยจะออกเครื่องแล้วจะออกเครื่องแล้วจะออกแล้วจะออกแล้วจะออกแล้วไปเอา เอาทำไมอ่ะ อุ้ยเมื่อกี้เพื่อนน่าจะเป็นคนควบคุมแน่นอนเลยโอเคตรงนี้เราสามารถขึ้นไปได้ยังขึ้นขึ้นดีขึ้นขึ้นเลยเนี่ยเรากินไอติมรอแล้วเนี่ยโอ้ไอติมสตรอเบอรี่แต่กินไม่ได้ไอติมช็อกโกแลตกับวานิลากินได้โอ้ยสตรอเบอรี่เอาไว้ตั้งดูเฉยๆ อืมทำไมมันไม่ขึ้นสักทีเนี่ยหรือว่าเอมี่อาจจะต้องไปปรับขนาดเฮ้ยไม่ใช่ดิปรับเอง ตรงนี้ใช่ไหมที่ควบคุมโอเคมามีทุกปุ่มโอ้ยมีปุ่มอะไรเนี่ยปุ่มกึกกึกกึก เอ่อ ตรงนี้อะไรเนี่ยอ่านไม่ออกหก หมายเลขหกแล้วก็อ๋อ เอ่อเอาไงอ่ะ อืมตรงนี้ smoke smoke ควันเหรอเอ้ยมีควันเหรอหรือว่าควันนี่จะสามารถส่งเครื่องเล่นขึ้นไปได้งั้นเราลองปรับโอ้มันไม่ได้ผลอะไรเลยอ่ะงั้นเราก็ลองกดเลขสองเลขสองก็ไม่ได้ผล กดอะไรอ่ะ กดอะไรเนี่ย อืมอะไรอะไรเนี่ย อ๋อ ranger เออเออ เออทำไมอ่ะ มา reset หรอหรือว่าไงอ่ะไม่รู้อ่ะอ่ะ reset ตัวละครแป๊บนึงแป๊บนึงนะเพื่อนเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเมื่อกี้ติด โอเคมาแล้วมาแล้วอุ้ยเดี๋ยว รถนี้ มีมาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยโอเคงั้นเราขอมาสนใจเครื่องเล่นนี้ก่อนก็แล้วกัน เนี่ยนี้เป็นอะไรเนี่ยป้ายบอกว่าห้ามออกแต่เราออกมาแล้ว ตรงนี้เราสามารถโอ้นี่ไงมันเหมือนเกมพิกกี้ตอนนั้นเลยอ่ะนั่นอ่ะตอนที่พี่ฝนกับพี่เอกเล่นไปตอนนั้นอ่ะพิกกี้พิกกี้แล้วก็มาเอาประแจอะไรตรงเนี้ยโอเคโอ้ยตรงนี้ก็ลงไม่ได้มีแผ่นใสๆกั้นไว้อยู่ อืมแล้วเราก็ตรงนี้จำได้ว่าเป็นสระน้ำใช่ไหมล่ะบ้านของพี่ฝนเออใช่แล้วโอ้ยพี่ฝนลงทุนเยอะมากเอาบ้านของตัวเองมาเป็นสวนสนุกโอ้ ตรงนี้เราสามารถทำอะไรได้บ้างเนี่ยอุ้ยชิงช้าชิงช้าชิงช้าขึ้นขึ้นขึ้นหมุนหมุนเลยชิงช้าเอา ชิงช้าไม่หมุนอ่ะทุกคนทำไงดีอ่ะโอเคไม่เป็นไรงั้นเอมมี่ว่าเราไปเล่นเครื่องเล่นอันอื่นกันต่อดีกว่าเนอะอืมอันนี้อะไรเนี่ยเพื่อนๆพิมพ์กันว่าอะไรบ้างเนี่ย โอเคงั้นเอมมี่ว่าเรามาเล่นเครื่องเล่นตรงนี้กันต่อดีกว่าเนอะ แล้วก็ตรงนี้มีเครื่องควบคุมไหมอ่ะ ไม่ใช่แฮะงั้น งั้นก็แสดงว่าอันนั้นเป็นที่รับตั๋วแน่นอนเราทำไมเราจะต้องเดินซิกแซกวนไปวนมาด้วยอ่ะ อะไรเนี่ยหนึ่งหนึ่งหนึ่งอะไรสักอย่างอ๋อตรงนี้อ๋อมีที่นั่งนี่ไงเข้าใจแล้ว ขึ้นขึ้นเลยปืดเลยปืดปืดปืดเอ้าไม่ได้หรือว่าจะต้องนั่งให้ครบคนอ่ะโอ้ยน่าเสียดายอ่ะอยากเล่นอ่ะอยากเล่น อืมงั้นไม่เป็นไรเอมมี่ว่าเราอ่ะน่าจะมีเครื่องเล่นอย่างอื่นให้เราเล่นอยู่นะ ก็แต่ว่าอันนี้มันคืออะไรเนี่ยที่แจกจ่ายตั๋วว่างั้นเออน่าจะเป็นอย่างนั้นนะโอ้นี่ไงตรงนี้มีบันไดทางขึ้นไม่ต้องซิกแซก ตรงนี้อะไรเนี่ยลูกๆอะไรก็ไม่อย่างต้นไม้เหรออุ้ยเดี๋ยว เฮ้ยอะไรเนี่ยเป็นเครื่องเล่นแบบไหนอ่ะอุ้ยน่าเล่นนะน่าเล่นอึบเอาอึบเราสามารถปรับปุ่มได้ไหมเวลาปรับปุ่มอันนั้นอ่ะมันแบบสุดยอดอ่ะมันสามารถปรับได้ทุกขนาดเลยอ่ะปึ๊บปึ๊บปึ๊บหมุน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 โอ้ยเวียนหัวเวียนหัวเวียนหัว โอ้ยไปแล้วไปแล้วโอ้ยหมุนอะไรมันจะหมุนแรงอะเนี่ยตรงนี้อะไรเนี่ย อุ้ยเป็นอะไรเนี่ยโอ้โห เหมือนเหมือนเอมี่เคยเห็นที่ไหนอ่ะโอ้ นี่ไงเคยเห็นที่นี่นี่ไงเออ นี่ตรงนี้เราสามารถทำอะไรอีกบ้างเนี่ยข้างในข้างในเป็นเสียงแดงเอาไว้หมุนเหรอ อืมเราสามารถปรับได้เปล่าน่าจะปรับได้อยู่นะปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ๋อปรับสามารถปรับให้มันเบาได้นี่เองเข้าใจแล้วอ้าวเพื่อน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 ตามมากันเร็วจังอ่ะโอ้โหไม่ทันไรตามมาถึงนี่เฉย โอ้ยมีปุ่มตั้งเยอะตั้งแยะแน่จะกดปุ่มไหนดี อ้าว อ้าวมัน reset อันนั้นใหม่เหรอมีกระพริบริบหรี่ไฟเอ่อกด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 เปิดปิดเออเอาเอาตรงไหนสักปุ่มหนึ่งเลือกสักปุ่มปุ่มนี้กด นี่หมุนแล้วแต่ว่ามันหมุนช้ากว่าปกติอ่ะ เออไม่เป็นไรงั้นเราก็น่าจะขึ้นไปเล่นได้แล้วแหละทำไงให้มันเร็วอ่ะเนี่ย เอาทำไม่ได้อ่ะปรับไม่ได้แล้วหรือว่ามันจะเร็วเองก็น่าจะเร็วเองอะนะ อืมโอเคงั้นเราไปกันต่อดีกว่า ตรงนี้อะไรเนี่ย เป็นแบบว่าเหมือนที่นั่งอ่ะแล้วก็หมุนเวียนไปหมุนเวียนมาเหมือนเครื่องเล่นอันอื่นนะเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมมันเร็วแล้ววะเอ้ยเดี๋ยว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 ไม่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 โอ้ยไม่ไหวไม่ไหวเวียนหัวเออจะตายแล้วจะตายแล้วโอ้โอ้โอ้แย่แย่โอ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอามันเวียนหัวออกออก เออเอมมี่ต้องออกไปจากที่นี่แล้วอะไรเนี่ยเขาบอกว่าอะไรไม่รู้งั้นเอมมี่เอาไว้อ่านทีหลังก็แล้วกันนะโอเคตรงนี้เราสามารถทำอะไรได้อีกบ้างเนี่ย อืม ตรงนี้เราเล่นไปยังอ่ะเออเราน่าจะเล่นไปแล้วนะ จำได้จำได้นี้แต่ว่ามันก็สนุกดีนะเนี่ยอยากเล่นอีกอะแต่ว่าเอมมี่อะอยากอยากอยากกินน้ำอ่ะหิวน้ำอ่ะแต่ว่าก่อนที่จะไปกินน้ำเนี่ยเนี่ยมีม้าให้เราขี่ด้วยอุ้ยม้าเหมือนจริงมากขอขี่หน่อยนะเจ้าม้าเอา เอา ม้าไม่ยอมให้เราขี่อ่ะ โอ้ยไม่ขี่ก็ไม่ขี่อ่ะนี่เรามีน้ำให้กินใช่ไหมโอ้ยโอ้โหอร่อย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 โอ้โหกรึบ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 อร่อยจริงๆ เดี๋ยวนะนกอันนี้มันสวยอ่ะอุ้ยโอ้นี่ไงเราสามารถกดปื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 ดนี่กดม่วงๆกดม่วงๆเออปืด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 แจกจ่ายน้ำนี่ทุกคนเรากด กดมาแบบเป็นแบบหลายนาทีอยู่นะนี่ดูสิเราได้น้ำเป็นภูเขาเลยสามารถแจกจ่ายให้คนที่ไม่สามารถแบบว่ากดน้ำเองได้ นี่แจกแจกเออฮึบเออฮึบกระเด็นกระดอนไปทั่วเออเป็นภูเขาเลยโอ้ยยอดยอดโอเคทุกคนงั้นเราจะมาปิดคลิปกันตรงนี้ดีไหมเนี่ยเออตรงนี้มีไอติมด้วยอ่ะอยากซื้อไอติมอ่ะกดไม่ได้อ่ะอยากกินน่ะไอติมรสอะไรเนี่ยวานิลาใช่ไหมเนี่ยไม่น่ากินอ่ะน่ากินเฮ้ยข้างบนเป็นรูปนกด้วยอ่ะเว้ยใครเอารูปนกมาแปะเนี่ยพี่ฝนนะเปล่าหรือว่ามันเป็นของมันเองเฮ้ยมีเค้กด้วยอ่ะแต่กินไม่ได้อ่ะอ๋อเฮ้ยมีน้ำน้ำอืออืมอร่อยอร่อยอร่อยโอเคงั้นเรามาเก็บกระป๋องตรงนี้กันต่อดีกว่านะนี่นี่นี่มีกระป๋องอะไรกระป๋องเลยอ่ะนี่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 พี่ได้นี้มาแล้วอ้าวมันกลับหัวโอ้โหไม่น่าหยิบมาเลยกลับหัวเฉยเลยชึบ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 ดื่มอ่ะดื่มอ่ะหนึ่งอ่ะสองดื่มเอออร่อยอร่อยเก็บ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 ให้หมดอุ้ยน้ำทั้งภูเขากลายเป็นของเอมี่ไปซะแล้วโอ้ยอุ้ยมีนกแปะข้างๆด้วยอ่ะนี่มันน้ำของนกใช่ไหมเนี่ยหรือว่าเราดื่มน้ำของนกไปนะแต่ว่าเอมมี่ว่าตรงนี้เราควรน่าจะปิดคลิปได้แล้วนะเอาล่ะเอาล่ะโอเคงั้นเราไปนั่งตรงนู้นกันดีกว่าเอาละเป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆทุกคนสนุกหรือเปล่าถ้าชื่นชอบคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เอมมี่ด้วยนะสำหรับวันนี้เอมมี่อ่ะคงต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนแล้วแหละบ๊ายบาย